สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่อีกเช่นกันนะคะสำหรับใครที่มองหารถเครื่อง 1.8 นะคะ ราคาเบาๆนะคะบีแนะนำเลยนะคะคันนี้คันที่จอดอยู่ข้างหน้านี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยจะบอกว่ารถสวยไมล์น้อยข้างในสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันไปก่อนนะคะ คันนี้เป็น Toyota นะคะ Altis 1.8G ปี 2015 นะคะสำหรับใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบีแนะนำเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก เป็นล้ออลลอยนะคะ ลายเฉพาะของรถรุ่นนี้ แล้วก็เป็นล้ออลลอยแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวมือจับนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เก๋ๆกันไปเลยนะคะ ได้รถสีบางเดิมทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับใครที่มองหารถนะคะ เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ บีแนะนำเลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าสวยมาก ไมล์ก็น้อยนะคะ ไมล์อยู่แค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราชมในส่วนของด้านในตัวรถกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำด้านในตกแต่งด้วยสีดำออกแนวสปอร์ตพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ ดูที่เรือนไมล์เลยนะคะเรือนไมล์อยู่ที่ 127,699 กิโลเมตรตัวเลขสวยมากนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมนะคะได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะสะดวกสบายนะคะเหยียบเบรกกดสตาร์ทรถได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะบีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะชอบคันนี้อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะเดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะคันนี้เลย สำหรับใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะคันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.8G ปี 2015 นะคะราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนแค่ 9,000 นิดๆเท่านั้นนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้รูปรถเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์มาหาบีได้เลยนะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพค้าขายนะคะพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ รถคันนี้ยังว่างอยู่บีให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปของบีนะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะบีจะมาลงเป็นรถอะไรอีกนะคะ ฝากติดตามชมกันได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ